กินดีกว่า
<laughs>
เฮ้ยเจ้านี้อยู่ไหนวะ
เอาใครจะครับรีบครับนะครับ
อร่อยนะไหน ไม่ได้เลยเนี่ย
I love you.
ไปเลย
I love you.
I love you.
เออพี่โชคด้วย ไม่รู้แล้วขายไปก่อนแล้ว เลยไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อถึงอ่างทองอ่ะ
โอ้ยอ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย
บราวนี่ตอนตีสอง
เนี่ยมันขายไอ้ต้มเลือดหมูอย่างเดียวเลย
I love you.
มีมีถึงมีขาอร่อย
I love you.
โอ้ยก่อนที่มือถือจะร้อนไปมากกว่านี้
เราว่าเราไปไปกันดีกว่า เพราะไม่งั้นจะระเบิด
มันระเบิดคามือนะฮะ
โอเค งั้นเราก็ลาไปก่อนกันนะครับ
ช่วยช่วยหยุดด้วย
สวัสดีครับ
อ่างทอง ดี
นั่นแหละ เต็มแล้วบาย บาย.